ทีนี้ไปเล่กันที่เรื่องราวของธกส.สุราษฎร์ธานีกันบ้างค่ะเขาขานรับนโยบายรัฐบาลแก้ปัญหาหนี้สินภาคการเกษตรค่ะมีการออกมาเปิดเผยกันด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยช่วยเหลือเกษตรกรมาอย่างต่อเนื่องไม่เคยทอดทิ้งค่ะ
อืม
โดยนายพิเชษฐ์อารยะรังซี่ค่ะผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดสุราษฎร์ธานีออกมาเปิดเผยค่ะว่าธกส.สุราษฎร์ธานีเนี่ยมีการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลสนับสนุนนโยบายรัฐบาลซึ่งเป็นนโยบายสาธารณะที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรไม่ไหวเป็นโครงการสินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทยเพื่อการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากวงเงินสินเชื่อทางโครงการเนี่ยมากถึง 50,000 ล้านบาทนะคะอัตราดอกเบี้ยร้อยละ
อืม
0.01 เท่านั้นเองพี่เบาเกรียงนะเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อปีค่ะระยะเวลา3ปีแรกเนี่ยนับแต่วันกู้โดยรัฐบาลชดเชยอัตราดอกเบี้ยให้ธกส.โครงการสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับผู้ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด
อืม
-19 โครงการนี้เนี่ยเขาให้กู้รายละ 10,000 บาทค่ะโดยไม่ต้องมีหลักประกันใดๆทั้งสิ้นค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีจำนวน 12,259 ราย
ครับ
วงเงินคงเหลือตอนนี้อยู่ที่ 99 ล้านบาทค่ะและก็ตอนนี้เนี่ยเปิดให้ลูกหนี้สินเชื่อโควิดยื่นความประสงค์ในการยืดเวลาชำระหนี้กับไปแล้วโดยืดได้ไม่เกิน
หยุดแล้ว
5 ปีค่ะโครงการสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องผู้ประกอบการประมงพื้นบ้านและประมงพาณิชย์ค่ะอันนี้เนี่ยสุราษฎร์ธานีเขามีลูกค้าในโครงการ 162 รายค่ะและก็ยังมีโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางค่ะมีเกษตรกรสุราษฎร์ธานีได้รับความช่วยเหลือในระยะ3ปีที่ผ่านมาเนี่ยจำนวน 74,178 รายและก็ระยะที่4ค่ะจำนวน 1,689 รายรวมไปถึงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าปลูกอะไรเนี่ยก็ดูแลกันทุกโครงการเลยค่ะ
นะครับก็ที่ผ่านมานี่สกสนะครับก็สนับสนุนนโยบายภาครัฐมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
สำหรับนโยบายไม่คือนโยบายภาคนี้ของรัฐบาลชุดไม่เนี่ยนะครับนะ
อืม
ธกสให้ความสำคัญกับการดูแลสินเชื่อเกษตรกรมากที่สุดนะครับโดยกระทรวงการคลังตอนนี้เสียงว่าประสานมายังธกสแล้วเกี่ยวกับนโยบายพักหนี้เกษตรกรไม่และก็ธกสก็ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนลูกหนี้มูลหนี้ลูกค้านะครับ
ค่ะ
และก็ผลกระทบด้านกระแสเงินสดและการนโยบายทางบัญชีโดยมีหลักการพักชำระหนี้เป็นเวลา3ปีคาดว่าจะเริ่มโครงการ1ตุลาคม66ถึง30กันยายน69นะครับเมื่อไรแต่ว่าก็มีการแถลงต่อรัฐสภาไปแล้วนะครับเราไปฟังเสียงของท่านผู้ช่วยกันเลยครับ
ค่ะ อืม
ธกสเราเนี่ยต้องเรียนให้ทราบนะครับว่าเราอยู่กับภาคเกษตรเนี่ยมายาวนานนะครับมายาวนานแล้วเราก็เห็นใจนะครับในภาคเกษตรที่โดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยเนี่ยนะครับที่ประกอบอาชีพแล้วอาจจะส่งผลกระทบในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศหรือเรื่องของ ค่าแรงนะครับที่ค่อนข้างที่หายากแล้วก็สูงขึ้นแล้วแม้แต่ผลผลิตนะครับที่ราคาตกต่ำนะครับอันนี้นะครับก็ถือว่า เป็นโครงการที่ดีนะครับที่ทางรัฐบาลได้ดำเนินงานมาตรงนี้นะครับก็คิดว่าธกส.มีความพร้อมนะครับมีความพร้อมส่วนรายละเอียดเนี่ยต้องรอให้ทางธนาคารนะครับรวบรวมข้อมูลแล้วก็ไปนำเสนอทางรัฐบาลก่อนนะครับแต่ยังไงผมก็คิดว่าในส่วนของการดำเนินงานเนี่ยก็คงจะมีกรอบระยะเวลาคือเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลา 2566 ปีนี้นะครับจนถึง 30 กันยา 2569 นะครับก็รอฟังข่าวนะครับรอฟังข่าวนะครับตรงนี้เราก็คิดว่าถ้าทางธนาคารนะครับชัดเจนแล้วก็สื่อสารมานะครับ ก็ทางพื้นที่โดยเฉพาะทางสุราษฎร์ธานีเราก็พร้อมนะครับที่จะดำเนินโครงการนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับที่อาจจะได้พักชำระหนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะมีระยะเวลา 3 ปีเนี่ยนะครับไปพัฒนาฟื้นฟูการประกอบอาชีพนะครับส่วนโครงการรายละเอียดยังไงเดี๋ยวรอประชาสัมพันธ์จากทางธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นะครับอ่ะก็พักชำระหนี้นะ
เกษตรกรมีปัญหาปรึกษาธ.ก.ส.ได้
ครับ